แปลงสวยมาอีกแล้วครับ ดูช่องนี้ไม่มีแปลงไหนที่ไม่สวยนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่สวยไม่รู้จะเอามาลงทำไมนะครับ เพราะว่าขายกันเป็นล้านๆนะครับ พิกัดตำบลวังหว้าอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ สิบไร่ เจ็ดสิบสี่ ตารางวานะครับ ขาย สิบล้านห้าแสนบาท ต่อรองได้นะครับ ทุเรียนสวยนะครับ ร้อยสิบต้นเต็มแปลงเลยนะครับ นี่ครับติดถนนสวยๆยาวๆนะครับ รูปแปลงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า เกือบเกือบสี่เหลี่ยมนะครับ ห่างจากสุขุมวิทแค่หนึ่งกิโล ใกล้อบตวังหว้านะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ อาอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมอะไรนะครับ ติดต่อสอบถามก่อนนะครับ ขอได้นะครับ ก่อนจะไปดูสถานที่จริงนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ โฉนดนะครับ สิบไร่เจ็ดสิบสี่ตารางวา สิบล้านห้าแสนบาทนะครับ ในทุนใหญ่อยากได้สวนเพิ่มนะครับ หรืออยู่ในพื้นที่นะครับ หรืออยู่ในเมืองหลวงหรือปริมณฑลนะครับ อยากมี บ้านพร้อมสวนทุเรียนนะครับ ก็สอบถามได้นะครับ ล้อมรอบด้วยเพื่อนบ้านนะครับ ล้อมรอบด้วยสวนนะครับ ไกลๆนั้นคือชุมชนเลยนะครับท่านผู้ชมครับที่มองเห็นอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่เปลี่ยวนะครับ ฝากด้วยนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ สวัสดีครับผม